วันวานยังหวานอยู
กลั่บมาเถอะวันวาน
วันวานยังหวานอยู่
ร้องเพลงว่าไรสัตว์
หนังเรื่องนี้เป็นหนังผี
หนังตลกมั้งไอสัตว์
ก็อุดหนุนบ้างสนุกดี
ไปดูนะไอสัตว์
เดี๋ยวจะโดนโปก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 
ดูดู
นั่นไงติดติดไอ้ฉากหนังโป๊เลย
ว่าแม่มันไม่ได้บ้าหรอก ลูกมันเป็นบ้าเว้ยดูแม่แต่งตัวดีๆจะตาย
รู้ว่าลูกแม่งบ้าอยู่คนเดียว
เกลียดการจะสยมการแต่งตัวไปเลย
ดูดิ ดูการหวีผมดิ
สงสัยต้องหาหมวก
หัวนิ่มเนี่ยมึงเห็นป่ะหัวยุบเลย
สงสัยต้องหาหมวกไอ้นี่แล้วมั้ง
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
เฮียสว่างที่ผายเลยสัส
ลองโก จะสาฉายไปเต็มแค่
มึงมองเห็นปะ
มันไม่เอาสว่างไปฉายให้มันกว้างวะ
เออโคตรแคบอ่ะเนี่ย เป็นเส้น
อืมค่า F น้อยเกินไอ้เฮีย
อืม
ISO ก็น้อยเนี่ยไอ้เฮียไม่ถึงหมื่นเลย
เนี่ยอิงวายหนังผีเห็นแคบ
เออ
ไอ้โอย่ออย่างไรวะ
ฮะค่านี่ไงค่าฝัดของแสงไง
อ๋อ ดูมีภูมินะไอ้เหี้ย อืมอืมเอาดิ เอาดิไอ้สัตว์เอาดิไอ้เหี้ย เออ เอาดิ เออ
ๆบทโจ๊กเกอร์เนี่ย
อุ้ยน่ารักกว่านี้
เฮ้ย พันช์
นี่แน่
ใช่มันชื่อพันช์ปะ
รู้จัก
พันไง
ที่วะ ไม่ใช่
คือเค้ก
อายุไม่ทายถูกได้ไงวะ
ฮะ
ดูดูยังไม่รู้เลย
เออกูดูไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ย
เป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์
อืมเก่งวะ พี่จะต้องเก่งกับจ้า
ก็เก่งนะเลยกูดูไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ย
ไอ้ตั้งใจดูพูดไปเลยก็ไอ้นี่คลิปไอ้เหี้ยไม่ไม่มีความสาระเหี้ยเลย
ของจริง
เจ้านาฬิกาเราไปไหนอะ
ที่มันติดยาเลยสัส
ติดบอลหรือติดยาวะไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ตบพันเนี่ยนะน่ารักว่ะ
อ๋อ หมอยไอ้เหี้ย
หมอยหวีไอ้เหี้ยเอ้ยเอามาหวีหมอยจ้ะ
หัวมึงอีก
เอ้ยมันยังไม่ได้เห็นฉากมันผูกคอตายเลยดิ
หมอยหมอย
ถือว่าดูว่าผีก็ตามแล้วมั้ง
ไม่ได้ดูตอนไอ้นี่อะยูสุอะ
ดีสุด
โดนตายปะ
อืมอ๋อไอ้เหี้ยมันดูนี่แน่เลย ดูผ่านนี่แน่เลย
ไม่มาเข้าไปดูในโรงวะ
อื
ยิ้ม
มไข่วะไอ้เหี้ยกลับบ้านดีกว่า จบ
ไม่งั้นพรุ่งนี้แม่งหลุดกันละ เฮ้ยเหี้ยแม่งเย้เฮ้ยกูหลับแล้วหลับตาแกล้งหลับอะ
โอ้ยถ้าหลับตายิ่งเหี้ยเข้าไปใหญ่เลยสัตว์
กูซัดแม่งเลยไอ้เหี้ยดู
อุ้ย
เป็นเมคอัพไม่ไอ้เหี้ยเป็นไง
พี่กลัวอะไรอะพี่หนูไม่เข้าใจเลยอะมันไม่ safe ตรงไหนเนี่ยพี่มัน safe โอเคป่ะพี่
เออ
ซ้อมมากี่ทีแล้วพี่ผิดตรงนี้กี่รอบแล้วพี่ ทุกคนรอพี่คนเดียวเลยอะ
เหมือนเกิน
กูบอกว่าไม่ใช่อย่างนี้ไม่เหมือนดิจะทำไงวะ
เซฟขาดไอ้เหี้ยแต่ไม่บอก
ตายห่าแล้วเฮ้ยหยุดหยุดก่อนสลิงมันขาด
เอาแล้วมันตะโกนก่อนเลยวะไอ้เหี้ยสลิงขาดเออ
มัวแต่เหี้ยมันยาวอ่อน
เนาะไอ้เหี้ยนี่ตะโกนขึ้นมาไอ้สัตว์เอ้ยชีวิตคน
จะไปไหนอะ
ไหนกลับไงอะ
เชนเชน
เออเชน
เอ้าไอ้เหี้ยกูกลับไงอ่ะ
ไปส่งกู
เอารถมาแล้วมันก็เดินไปไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดจะไปตายมันก็เดินไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูกลับไงอ่ะเอ้า
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยกลับไม่ได้
ไอ้เคนมึงคิดจะตายมึงเอารถมาให้กู
เดือดแล้วเว้ย
ต่อยดิ
เดินได้แต่อย่าวิ่งพอละไอ้เหี้ย
เออถ้าวิ่งก็ไม่ไหว
ไม่ไหวว่ะ
เดินเถอะ เดินมาก็เรื่องของอย่าวิ่ง
ชิบหายแล้วผัวกู
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.
ก็ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ก็มาดิสัตว์
เออ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับ พวกเราเอเดนา
เอ
เดนา
วันนี้
เรา
วันศุกร์
เสา
มา
บอกความรู้สึก
หลัง
ดู
เรื่อง
The Final Chapter
อืม โปรแกรมหน้าวิญญาณอาถรรพ์
ยาคาด
เปิดเรื่องมา
เป็นยังไง
เปิดทีวี
ไอ้เหี้ยเปิดมามันก็ดูหนังดิ
เปิดเรื่องมาก็
อ่า
ก็เปิดเรื่อง
เปิดเรื่องมาหนังเรื่องนี้เป็นหนังผี
หนังตลกมั้งไอสัตว์
เออเป็นหนังผี เป็นหนังผีที่สมัยก่อนเราดูอ่ะ กลัวนะ
ตอนปอนะ
ก็ประถมอะจำไม่ได้อะ
อืมประถมนะตอนนั้นน่ากลัวมากนะดูอะ
เออ
ตอนนี้ก็ดูแล้วน่ากลัวอยู่นะ แต่ภาพมันก็เป็นตามกาลเวลา
ไม่เท่า ไม่เท่าไหร่แล้วว่ะ
ที่กาลิเลโอทำไว้ในเรื่องแรงแรงโน้มถ่วงของโลก
ใช่ อืม
ถ้าเปลี่ยนจากต้นแอปเปิลได้ก็ต้นมังคุดที่อะไรก็นะ
เออทำไมไม่เป็นต้นทุเรียนนะ
เออ มา
ถ้าเป็นต้นทุเรียนก็คงไม่รู้แรงโน้มถ่วงแล้วล่ะ
ต่อต่อ
อ่า
พูดถึงเรื่องนี่กาลิเลโอว่ามึงพูดต่อดิกูลืมแล้วว่าที่มันพูดอะ
เออพูดถึงเรื่องเรื่องนี้นะ เรื่องของโปรแกรมโปรแกรมเออคนสร้างของสร้างเกี่ยวกับเรื่องลัดดาแลนด์
คนสร้าง อืม
ใช่ ใครนะ
ชื่อโทมัสโทมัส
โทมัสมุลเลอร์
โทมัสมูลเลอร์ไม่ใช่สัตว์
เอาบีไอ้สัส
ชื่ออะไรวะไอ้เคียกูลืมว่ะ
อะไรวะ เปิดสคริปต์ดิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังยังไม่ต้องคัดนะ
เอ้ยมันอยู่ในเครื่องไอ้มันไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูจำอยู่เมื่อกี้ไอ้สัตว์กูลืมแล้ววะโสพล
อืม
คนสร้างหนังโสพลเจ้าของเดียวกับผู้กำกับลัดดาแลนด์ลัดดาแลนด์นี่ก็ใช่ย่อยนะหนังอะหนังดีอยู่นี่ก็หนังดีเลยเรื่องเนี้ย
มาเล่าเลยว่าเกินนะเรื่องย่อก็เปิดเรื่องมาก็เป็นเกี่ยวกับพนักงานโรงหนัง
อืม
โรงหนังที่หนึ่งเมเจอร์เมเจอร์ป่าวะ
อืม ที่ไหน ไม่ใช่
หรือ SF
ไม่ ไม่รู้มันเขียนซีนีแพ็คเหี้ยไม่รู้
เออ
เอ่อบอกออฟฟิศเออนั่นแหละ
ซีนีมาเหี้ย
แล้วก็
มีสามดีปะสามดีปะ
ฮะ
สามมิติปะวะตอนนั้นอะ
มี
โฟร์ดีฉายโฟร์ดีเอ็ก
มีแล้วมีแล้ว
เออ
ต้องจะสงสัยทำไมวะ
อยากรู้เผื่อคนเขาสงสัย
เอ้ย แล้วมาต่อมาก็ ตัวพระเอกเนี่ย ก็คือติดพนันบอลอะไรประมาณเนี้ยอืมพี่เต๋อพี่แซมสันเราอะติดพนันบอลอยู่
เต๋อ อืม
ติดพนันบอลติดยา แล้วก็เหมือนจะมีหนี้แล้วก็เอาปมว่าเขาเรียกนาฬิกาของนางเอกไปจำนำเพื่อจะมาจ่ายค่ายาอะไรสักอย่างนี่แหละ มีแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็คือเอาไปทำเขาเรียกว่าหนังชนโรงปะเอาไปเอาไปวางขา
ไอ้เหี้ย
ลงสามศูนย์สาม
ยวาง
ซูมซูมไอ้
เจ็ด
เออไปวางขายก่อนที่หนังมันจะออกอ่ะเออ
สัตว์ ซูม
วางขายก่อนที่หนังมันจะออก
แต่หนังแม่งไอ้หนังแม่งเสือกมีประเด็นไงเฮ้ยเอ้ย
เออประเด็นว่าผีเขาเรียกว่านะ
นักแสดงอะ
หนังมันเกิดว่าก่อนปล่อยโปรโมทมาแล้วนะ
ผีชบาวะ
ผีชบาเมียเมียกั้นกล้วยอ่ะ
อืม จะบา เออโดนต้นกล้วยเย็ดเฮียอะไร
อืม
ชบาแก้วไง เออออกมาก็เป็นประมาณที่ว่าเราเนี่ย เราก็คือเป็นคนดูหนัง
อืม
เขาเรียกว่าตัวเอกอะเป็นดูหนัง ใครที่ได้ดูฉากตายเนี่ยใครที่ได้ดูฉากตายของของน้องชบาเนี่ย
น้องชบาน้าน้า
อืม
ของน้องน้องชบาเนี่ย ก็คือคนนั้นก็จะตายอย่างพี่ยอดเนี่ย พี่ยอดในวงบอดี้สแลมอ่ะใช่
ยอด ไม่ใช่ไม่ใช่ยอดยงเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันยิ่งยงเหี้ย เออแล้วคือเป็นอย่างนี้ก็เออพี่ยอดเราเนี่ยเออไปถ่ายคลิปเขาเรียกไม่ได้เขาเรียกว่าซูมอ่ะเออซูมไปซูม
ทำหนังซูมอ่ะ
ไปดูหนังซูมก่อนไปก็ไปดูฉากสุดท้ายของน้องที่น้องชบาตายก็โดนหลอกอะไรมาเนี่ย
อืม
แล้วก็พี่พี่ยอดเขาก็หายไงหาย แล้วไอ้เหี้ย
แต่ก็ไปเหมือนเข้าไปในหนังอะ
เออก็ก็ไปเจอเนี่ยจิกโกขาบอลน่ะ
อืม
ติดหนี้ก็ไล่วิ่งหนีตะพื้ตะพือเออ
ไล่หวดนี่ ไปหวดไฟอะ
วิ่ง
ไฟฮาโลเจนมั้งไม่ใช่ LED นะ
ฮะ
พูดต่อเลย
เชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์ แล้วถึงไหนแล้ววะ
ถึงหวดไงหวดรถเนี่ยถึงนี่นะไม่เชี่ยไม่ใช่นะถึงหวดรถไง
หวดรถ เออหวดรถมั้งมาทวงตังค์อะไรประมาณนี้แหละแล้วว่าที่มันจะว่าทำเอา คือเงื่อนไขคือว่าถ้ามึงอยากปลดหนี้อ่ะมึงอยากปลดหนี้มึงก็ต้องไป เออไปถ่ายหนังชน
ใช่
หนัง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 อะไร
โรงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
หนังไอ้วิญญาณอาฆาต
หนังกรอบ
ไม่หนังซูไม่สัตว์
เออ
อืม
แล้วจะว่าหนังเรื่องนี้มันก็ไอ้เหี้ย
หนังซูมเหรอ
เออหนังซูมอ่ะ
ว่ามันชัดปะ
ไม่ค่อยชัดเท่า
เออก็ดูลิขสิทธิ์แท้ดีกว่า
ใช่ลิขสิทธิ์แท้ใน Netflix อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องหนังก็มันก็ดีมันก็ดู
หนังดีนะ
หนังเก่าวะ
มันเป็นหนังเก่าที่ดีแล้วก็กลับมาดูอ่ะดูได้เหมือนชัตเตอร์อารมณ์เหมือนชัตเตอร์เลย
หนังมัน ใช่ คือจะให้บ่นก็ไม่รู้จะบ่นส่วนไหนมันทั้งสนุกและน่าติดตามอ่ะไอความน่ากลัว
อืม ไม่มี แต่ว่ามันมัน CG มันเป็น
เอาก่อนเลย
ไม่มัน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 ไม่ได้ใช้ซีจีมันเหมือน makeup เอามากกว่า
ไปตามกาลเวลา อืม
บางฉากไงพวกฉากแหกปากอ่ะ
สวยนะ อืมดีเลยอ่ะ
นะ เนื้อเรื่องมันอะสนุกมากทำไมทำให้เราอยากติดตามแต่ไม่รู้ว่า
อืม เปื่อยเลยเนื้อเรื่อง
มันไม่ไม่มีอะไรให้บ่นเหมือนคลิปที่แล้วใช่ป่ะเออมันบ่นอะมันคือว่ามันดีมัน
อืม
อืม
น่าติดตามอ่ะแล้วอย่างมันเป็นอารมณ์ที่เราดูกับเพื่อนอ่ะมันฮาเลยอะ
ดูนะชอบตอนจบนะแบบว่าไม่สมหวังอ่ะ
ไม่ใช่สมว่าไอ้เหี้ยคนจะตายกันเกลื่อน
อืม
คนตายกันหมดเลย
ลง
เออ
มึงจะเอาบ้านที่ไหนเข้าไปวะ
อย่างคนดูแม่งร้อยคนแม่งไม่อัดกันในบ้านเต็มหรอก
เออไอ้เหี้ยไปนอนแผ่ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยปลาเค็มเลยสัตว์
น้องชบาก็บอกอยากดูฉากตายของกูมากใช่ไหม
อืม
จ้า
จ้าตายกันระนาว
เออแล้วอย่างมันก็ไม่มีพวกปมปริศนาอะไรเงี้ยแต่หลักๆเราก็รู้อยู่แล้วแต่คือที่อยากรู้คือมันจะจบยังไงมากกว่า
อืม
ใช่ไหม
มันเดินเรื่องไวอยู่ทุกอย่างดีหมดเลยเรื่องเนี้ย
ไว้ไว้ไว้รู้สึกว่ามันจบไวมากเลยล่ะความดูเพราะมันดูเพลินนั่นแหละแต่ความรู้สึกที่ว่าน่ากลัวมันสมัยเด็กที่เราดูมันไม่มีแล้วเว้ย
อืม
ไม่น่ากลัว
เรามันอ่อนไงใจเราบางไปหน่อย
อันนี้คือลืมนะลืมบอกว่าลืมตอนที่ผีจะโผล่อะ
ลืม ลืมหมดแล้ว
ไม่ได้กันหน้าไว้อ่ะ
หมดแล้วฉาก jump scare
อืม
ทำแม่งทำให้กูตกใจได้แค่ฉากเดียวสองสามฉากไม่ละฉากแหกที่มันแหกปากอ่ะนี่น้องชบาแหกปากกูขำเลยไอ้เหี้ย
อืม
กูรู้เหี้ยกูไม่เห็นตกใจเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยอะไรวันๆไอ้เหี้ยว่าแต่คนนู้นคนนี้มึงเข้าใจหนังด้วยไอ้เหี้ยหนังอ่ะไอ้เหี้ยต้องมีคนฉลาดมันก็จบสิวะไอ้
อืม
อืม
เหี้ยหนังมันต้องโง่ร้อยห้าสิบชั่วโมงอ่ะถึงจะจบได้มึงเข้าใจปะมันจะฉลาดตอนที่นาทีที่ห้าสิบสุดท้ายอ่ะแค่
อืม
ไอ้เหี้ย
นั้นแหละ
ฉลาดสองนาทีสุดท้ายเหี้ยจะจบเรื่องแล้วเอาหน่อยสัตว์
แค่เต๋อเปิดมาแล้วไม่ทำอย่างเงี้ยก็จบเลยใช่ปะไม่ถ่ายซูมนะ
เออ เนี่ยที่เต๋อมันไปดูในเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ดูก็ปิดจบเออเต๋อนวพงศ์อะที่ถ่ายแล้วอืม
เต๋อนวพลนะนะอืมที่จะถ่ายทำ
อืม
อืม
ลืมเลยเหี้ย
แล้วนึกออกไหม
Very good หนังดีสำหรับอาทิตย์นี้
เออหนังที่สำหรับอาทิตย์นี้
แต่ว่าคนดูกันเยอะแล้วแหละ
มันก็ดูกันเยอะแล้ว
แต่
ดูนานเลย
มันหนัง
นี้กลับมาดูอีกรอบนึงเผื่อไอ้พวกเราลืมกันกลับมาดูย้อนรอยความหลังของวันวานยังหวานอยู่
อ่า อืม
กลับมาเถอะเผื่อเรายังไม่ลืม
อืมวันวานยังหวานอยู
กลั่บมาเถอะวันวา
อืม
น
วันวานยังหวานอยู่
ร้องเพลงว่าไรสัตว์
เออ
หมดแล้วก็หนังดี
ก็
ชอบนะสำหรับว่า
อืม
กูเฉยๆนะหนังผีแบบนี้
เราอืม
ช่วงนี้ตันว่ะ
โควิด
ตัน
ไม่ไม่รู้จะดูอะไรดีก็
เบื่อเบื่อ
เบื่อ
ไบโพล่าแดก
อยากก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะดูอะไรดีก็ดูหนังเก่าดูซ้ำไปซ้ำมา
อืม
อยากตอนนี้ก็มีอารมณ์ที่อยากจะดูแบบดูหนังกับเพื่อนนะแบบ
อืม
ฮาฮาสนุกสนุกอะไรก็ได้อะ
ก็จะชวนดูพวกนี้อยู่จักรวาลของหนังไทยอ่ะ
เรื่องอะไรอะไอ้เหี้ยมันมีจักรวาลที่นอกจากมือปืนดาวพระเสาร์อะ
มีอยู่เรื่องเดียว
อย่าลืมไอ้สัตว์ไตรภาคอ่ะไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเด็กจนกูโตตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
อืม
อะไรเราจะแตกอะ
หอจะแตกโควิดสิบเก้าอ่ะแหกโควิดสิบเก้าแหกทุกอย่างไอ้เหี้ยแหกแหกทุกอนู
ไอ้แต่นี่มันหนังชัดเอ้ยโปรแกรมหน้าไอ้เหี้ย
เออ
คุยเหี้ยอะไร
เออ เออ ก็
ก็มาถึงโทมัสด้วยเหรอ
พูดว่าเอ้ยไม่ใช่ อ๋อตัด
ดูแปงเหรอ
กูจะตัดจบแล้วไอ้สัตว์
อืมไอ้เหี้ยแต่จบเถอะก็
ก็สำหรับ
ก็
สัปดาห์นี้
รู้ๆกันอยู่ก็ดูไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คือดีเลย
สำหรับ
กลับไปดูอีกรอบก็ได้เผื่อคนลืมนะ
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แค่อยากจะบอกว่าหนังไทยก็อุดหนุนบ้างสนุกดี
ไปดูนะไอ้สัตว์
นะสวัสดีครับ